อันไหนทำทอด สองตัวนี้ของผู้ใดนี่ สองตัวนี้ของผู้ใด
ตัวมันมันอร่อยเหมือนกันไหมพี่
พี่ใส่ใส่ถุงมือพี่ครับผมเดี๋ยวถุงมาใส่ อร่อยครับผมอ่านไอ้ปลาทะเลแท้เลยครับ
โคตรใหญ่เลย
นี่ยังแค่กลางๆนะ ยังไม่ใหญ่มากนะ
ไม่เป็นไร ไม่รู้ ลืมตัวลืมตัวลืมตัว
อันไหนทำทอด สองตัวนี้ของผู้ใดนี่ สองตัวนี้ของผู้ใด
ขอดูเนื้อมันก่อน
เนื้อดีครับผมขายหมดไปแล้วตัวนึง แต่คนรถแห้งติด
ร้อยหนึ่งค่ะ ปลาแดงนู่นแล้วก็ปลาแดงนี่ น้ำปลาอะไร กระพงทะเลจ้า ขีดละสามสิบบาทถ้ายกตัวโลละสองร้อยห้าสิบ ค่ะ ค่ะ
มีคนเอายัง
ยังค่ะ
วันนี้หากินแป๊บนึงครับผม
ซื้อค่ะซื้อค่ะ
มัน
ตัวเดี๋ยวมีคนช่วยกิน
หมดไปแล้วตัวนึง ไม่เพิ่งทานใหม่ ปลาทำยังไงครับปลาแดง แป๊บนึงครับ มาเก็บให้แป๊บนึง
ไม่เอายังไม่เอา ใส่ตัวได้ร้อย ว่าใส่ตัวได้ร้อยไหมหรือว่าเกิน
ตัวหนึ่งเกินค่ะ ตัวหนึ่ง
อันนั้นปลาตาเดียวใช่ไหม
ไหนคะไม่ค่ะปลาปลาแดงปลาน้ำดอกไม้กระพง เล็กจ้า เอาไม่หั่นก่อนนะ
ปลาดีปะ
แล้วไม่ทำปลาแดงอีกแล้ว มีพี่ผู้ชายรออยู่เนี่ย
แป๊บนึงทำปลาแดงแป๊บนึง
ได้ค่ะเราจะนะคะ
ไอปลากระพงนั่นอะ
ร้อย
พี่อันนี้เรียกปลาอะไรครับ
ปลาแดงครับผม
อ๋อ
ปลาแดง ปลาทรายแดง ใช่ถูก
พี่อันนี้คือตัวหนึ่งเลยใช่ไหม สองร้อยห้าสิบเนี่ย
ไม่ค่ะตัวละไอโลละค่ะ
อ๋อ อ๋อโลอ๋อ
แบ่งขีดขีดละสามสิบบาท
ไม่ยินซีไปไหนอะ
ไม่มีมีแต่กระพงทะเล วันนี้ไม่ได้อินทรีมา
โอ้กระพง
ค่ะ นี่ไงตอนนี้
ใหญ่มาก
เลี้ยงหรือทะเลอะ เลี้ยงหรือทะเล
ทะเลครับผม
ทะเลเหรอ
ครับ
เด้งปลาปลากระพงอย่างเงี้ยแต่มันแดงอ่ะเขาเรียกกระพงแดงแต่ทำไมไอ้น้องนั้นมันไม่รู้จักวะ
เรียก ไป
ไอ้ปลาขายปลาทะเลอ่ะ มันมีแดงด้วยนะกระพงนี้นะ
ครับผมมีครับ
เออ เด้งเอาไหมพี่ได้เปล่าวะ
แต่มัน
วันศุกร์
เผา
พี่ทำบุญไงพี่เอามาพี่ต้องใช้วันเสาร์
อ๋อ
เดี๋ยวผมแวะมาให้ก็ได้
แวะมาให้ถ้ามันมีนะ
ผมไปซื้อของเช้าวันศุกร์
แต่เอาแดงนะ
กระพงแดง
เอากระพงเนี้ยแต่แดง ตัวแดงอ่ะ
แต่มันตัวจะไม่กลมแบบนี้นะตัวมันจะเป็นแบนกว่านี้หน่อยนะ
มันไม่ใช่กระพงเออนั้นน่ะกระพงแดงทะเลแต่
แต่ถ้าแบบนี้ แบบนี้ไม่มีสีแดงอ่ะ
หรอ
ครับผม
ทำไมกระบี่มันมีวะ
มันมีแต่มันมีแต่มันมีตัวแบนกว่านี้มันไม่กลมแบบนี้ครับ
แต่ที่กระบี่มันตัวใหญ่อย่างเงี้ยเลยนะ
มันก็
จะเอาตัวใหญ่
เออ
แต่ปลากระพงแดงผมไม่เห็นมีตัวกลมแบบนี้เลย มันจะมีปลาอะไรไม่รู้
ไอ้น้องนั้นมันส่งมาให้ดูก็แบนอย่างที่เธอว่าแหละ
ครับผม
แต่มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้อ่ะ แต่โอ้ที่กระบี่มีใหญ่กว่านี้ เออพี่ก็ว่า
ครึ่งโล เจ็ดสิบบาท
มีคนเอายังหัวตัวนั้นน่ะ
หัวยาง
ยัง
มันมันขนาดนั้นเลยเหรอ
มันมาเหรอครับ
มันมัน มันมันทั้งนั้นอ่ะนั่นนั่นนั่นกระเพาะมัน กระเพาะมันไว้แกงอร่อย
อันนี้ก็ต้มยำได้เนี่ยใช่ไหม
หัวเล็กนะอันนี้นะ
เก้าขีด ร้อยแปดเอาเอาร้อยคน
อันอันนั้นแร่ใช่ไหม
หั่นชิ้นครับผม
อันชิ้น
เออ
พี่เอาเอาตัวไหน
พี่เอาพี่เอา
พี่ ลองลองลองหั่นมาดูก่อน
เอาของพี่สับไว้ก่อนนะ
เอาท่อนกลางสักโลนึง
ทำไหมล่ะ
ผมผมเอาสักร้อยหนึ่งก็ได้ ได้ไหม
ไม่น่าจะเกิน
เอาได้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 
ของพี่
เอาพี่ลองหั่นมาดูก่อน
อย่างเงี้ยไม่ขอนะ
ผมไม่เคยกินเคยกินแต่ตัวเล็กไง รสชาติเหมือนกันหรือเปล่า
ตัวใหญ่อร่อยกว่าถ้าถ้าทะเลนะ
เอา
ถ้าไม่เลี้ยงนะ
เดี๋ยว
ของพี่เอาเอาท่อนมาติดหางอะโลนึง
พี่เอาตรงไหน
เก้าสิบบาท
อันนี้ของ
ไม่พุงไหนก็นี่เลย
อ่าโอเค
นี่นะ
หกสิบเป็นปะ
เอา
ไม่ไอ้พุงมันถึงนี่นะ ที่จะเอาฝั่งนี้
เอาฝั่งไหน
เอาไปเอาไปลองชิมก่อนถ้าติดใจจะมา
ของพี่เอาเลยจากนั้นเลยไปข้างหน้า
รอแป๊บนึงนะ ป้าคนนี้ต้องลืมแน่เลยเนี่ย
เอาค้อนยางสักอันดิ
รอแป๊บนึงนะคะป้าเล็ก
จะได้ไม่เจ็บมือ
ถ้ามันตรงร่องมันก็ ง่ายๆ ไม่พี่เอาเอา แค่ไหน เพราะพุงมันก็จากนี่มานี่แล้ว
ของพี่เอาไปกลางจากนั้นไปกลางเลยเออนั่นแหละของพี่ประมาณนั้น
เดี๋ยวพี่เขายังไม่สรุปเลย เอายังไง
หันทางกลางหันเข้ามา
ให้เขาไปก่อนก็ได้ไม่เอาเอาตัวใหม่ก็ได้เรา
นี่
เลยได้เลยนะคะ
ไอ้ปลาของป้าล่ะป้าจะกลับ
ดูว่ามันเท่าไหร่
ได้นะเนี่ย
ก็ว่าอยู่
ประมาณเท่าไหร่ดูก่อน
ไปแล้วนะเนี่ย
วันหลังจะได้มาใหม่
ตอนนี้
ไม่ถึงโลหรอก
แปด สี่ขีดสองร้อยสี่สิบบาท
อ๋อ
เออโอเค
ของพี่เต็ง
หกร้อยสี่สิบ
เดี๋ยวให้ผ่าหั่นชิ้นให้หน่อย
อ๋อรอแป๊บนึง
นี่นะคะ
ร้อยหกสิบค่ะ
มีใครเอาไหม
ยังครับผม
ร้อยหกสิบค่ะ
ตัดได้พี่ครึ่งโลนะ
เต็งผ่าผ่าเข้ากลางให้พี่
โอ้เนื้อสวยมากเลย
อืมมันสด
อันนี้เอาครึ่งกิโล
อันนั้นเท่าไหร่อันนั้นเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้น่าประมาณเจ็ดแปดขีด
เอาตัดสองชิ้นได้เอาเอาหมด
ขีด
ร้อยยี่
ได้ตัดสองชิ้น
ไม่ใช่หกสิบห้าหกสองสองร้อยสี่สิบบาทจ้ะ
เราไม่มีแรงพอที่จะหั่นออกมา เละหมดเอาไปทำอ่ะ
ตัวไหนดีคะ
เดี๋ยว
เสียวไหม
อืมต้องใส่ถุงมือต้องใส่
ห้าสิบห้าค่ะ
ไม่ถนัด
เนื้อเละหมดอ่ะ
ค่ะ
ก็มีบ้างหน่อยนะ
ที่ไหนอ่ะ
ของพี่
ของพี่ผ่าผ่าอย่างน้อยตรงกลาง
แล่เนื้อ
อันนี้ร้อยสี่สิบ
มามาเต็งผ่าอย่างนี้ตั้งอย่างนี้ตั้งตั้งตรงอย่างนี้ก่อน
อันนี้สี่ขีดร้อยยี่สิบค่ะ
ไม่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 
นี่เหรอ
เออแล้วก็เอออย่างนั้นของพี่
เออแบบนี้เหรอ
อ๋อ
เจ็ดขีดสองร้อยสิบบาท
อ่า
อ่าวันนี้มาเร็วเลยเนี่ย
สับเลย
เดินได้ไม่เยอะแป๊บนึงนะ
นั่น แล้วก็แล้วก็เต็งสับไอ้อย่างง้นให้อีกทีนึง
ถึงเอาไว้ไหน
อ่าครึ่ง
ไว้ถังไหน
แบบนี้หรือแบบนี้
เอออย่างนั้น
อ๋อปลาแดงยังไม่ทำเลย
ฮะ
เดี๋ยวทำปลาแดงพี่ก่อนนึกว่าพี่ก็จะไปนาน
แล้วอันเนี้ย
อันนั้นก็ผ่าเป็นชิ้น เออ
ร้อยเก้าสิบห้า
นั่น นั่นแหละเนื้อจะได้สวย
ห้าบาทแล้ว
เออแล้วก็สับเป็นชิ้นเล็กอีกทีนึงเออโอเค
ยืนเฝ้าพ่อค้าไปก่อน
อืมโอเคเรียบร้อย
อ๋อ อะไรล่ะ